จะรับชมกันแล้วนะครับ เราไปดูอะไรกันบ้างครับกับตัว Scomadi 125i คันตอนนี้ครับผมเราก็อยู่กับรถ Scomadi ตัว 125i นะครับซึ่งเป็น
ของ Scomadi เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย
ปกติเรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมก็ไม่ได้มีความรู้มากขับเป็นแต่ไม่ได้เก่งเลยนะครับถามว่าชอบไหมถ้าไม่คลาสสิกเดี๋ยวผมชอบ
ครับผมสวัสดีครับผมอาร์ตนะครับขอต้อนรับสู่ Emperor Channel นะครับแล้ววันนี้นะครับผมเหมือนทุกครั้งนะครับ เวลาอาร์ตมาก็จะมีของอะไรใหม่ๆ มาตลอดนะครับ นั่นก็คือ Scomadi นะครับซึ่งเป็นตัว Crimson Red นะครับผมนี่อยู่ตรงหน้าทุกคนเลยนะครับ ตัว Crimson Red นะครับคือตัว Turismo นะครับแต่ว่าที่พิเศษก็คือมันเป็นตัว Limited นะครับซึ่งความ Limited ของมันจะอยู่ที่กุญแจนะครับผมนี่กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ หมุนได้แบบอย่างกับมีดนะฮะเนี่ยปุ๊บขึ้นมาได้เลยนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูdetail รายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับรถ Crimson Red นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้า Crimson Red เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกครั้งนะครับเวลาเปิดคลิปผมจะบอกตลอดนะครับว่าขึ้นรถต้องทำไงครับ Nope. สตาร์ทรถไงครับแต่วันนี้ก่อนสตาร์ทผมขอโชว์อะไรนิดนึงนะฮะ นี่คือกุญแจนะครับซึ่งเป็นตัวของ Crimson Red นะครับซึ่งดูดีไซน์นะฮะโฉบเฉี่ยวแบบมีดนะฮะผมเวลาเปิดออกนะครับครับปุ๊บขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะครับโหครับผม นี่ครับสตาร์ทรถเข้าไปเลยเสียบไปปุ๊บนะฮะ นะครับเราต้องดูนะครับว่า off run น่ะปิดอยู่หรือเปล่านะครับผมจะบอกคุณลูกค้าเสมอ วันนี้จะแนะนำให้แบบละเอียดถี่ถ้วนกว่าเดิมนะครับก็คือ off run นะครับไว้เปิดปิดรถนะครับแนะนำว่าอย่าเอาขาตั้งลงก่อนจะปิดปุ่ม off run นะครับเพราะว่ามันจะทำให้รถเนี่ย อาจจะมีปัญหาได้นะครับโอเค เราเปิด off run เลยปุ๊บนี่แล้วก็ไขกุญแจรถนะครับ พาไปดูโฉมข้างหน้าก่อนนะครับผม หน้ารถนะครับก็เหมือนเคยๆเหมือนเดิมทุกคันนะฮะก็คือมี LED อยู่ตรงกลางนะครับส่วนข้างในก็จะมีไฟหลอดนะครับผมนี่ สวยงามนะครับตัดกับสีแดงด้วยโอ้โห รับรองว่าถูกใจทุกๆคนแน่นอนขอบรถคันนี้ครับตัว Crimson แดงนะครับก็ยังเป็นขอบ 12 เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเบรกกับโช้คนะครับจะเป็นของแต่งนะครับก็จะเป็น OKD แล้วก็เบรกปั๊มนิชินนะครับผม ทั้งหมดตรงนี้นะครับมันก็คือตัว full body นะครับเหมือนของ full body เลยที่อาร์ตเคยบอกเพราะตัวนี้ก็คือตัว 125i นะครับผม ครับ LED ของคันนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับแต่ก็ยังมีความที่จะติดดำคาดไว้นะครับเพื่อให้แดงกับดำมันตัดกันนะฮะแต่ที่มันสวยนะครับ คือทั้งรถเป็นสีแดงครับผม ทั้งรถเป็นสีแดงนะครับต้องบอกก่อนว่า มันโคตรหล่อเลยครับ เวลาที่มีไฟสีแดงแล้วรถเป็นสีแดงสำหรับตัว Crimson Red นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นตัว Turismo Tecnica ตัว 125i เหมือนเดิมนะครับ เขายังคงความคลาสสิกนะครับ เพราะมันเป็นตัว Turismo นะครับ มันจะมีความคลาสสิกในตัวก็คือยังเป็น fairing ที่ปิดเข้าไปเลยนะครับ ไม่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยวในการตัด fairing ออกตรงนี้เหมือนตัว Tecnica Black นะครับผม จะเป็นช่วงข้างล่างนะครับ ตัวอันนี้นะครับก็จะเป็นโช้ค OKD ข้างหลังนะครับเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ส่วนปั๊มเป็น Nissin ขอบยาง 12 เหมือนข้างหน้านะครับนี่ครับเบาะนะครับก็จะเปิดเหมือนทุกทีนะครับ กดสวิตช์เปิดได้เลยนะครับ เปิดขึ้นได้เลยนะครับผมนี่ครับก็จะเห็น code number นะครับเป็น serial number ของใต้เบาะนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนกับทุกคันนะครับ ปิดเปิดฝาน้ำมัน ปิดแบบเดิม เปิดแบบเดิมนะครับ เหมือนตัว Scomadi ทุกตัวนะครับโอเคโคมนะครับจะบอกว่าเนี่ยผมจะบอกลูกค้านะครับ บอกทุกครั้งนะครับ โคมของเรานะครับสามารถเปลี่ยนได้ตามใจลูกค้าต้องการนะครับ แต่ว่าโคมเราจะมีสีดำนะครับ สีดำด้านนะครับ สีดำโครเมียมนะครับ แล้วก็มีสีเงินอันนี้นะครับผม ก็ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมส่วนตัวผมชอบสีดำด้าน พวกพี่ๆลองคิดดูนะครับ สีดำด้านนะครับ ตัดกับสีแดง โอ้โห พี่เอ้ย ผมพูดถึงผมก็อยากจะขับรถคันนี้ไปแล้วก็จ่ายเงินเลยครับผม เพราะมันสวยจริงๆนะครับผม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Crimson Red คันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าคงจะถูกใจใครหลาย ๆ คนไม่มากก็น้อยเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรมาได้ที่ 087 ครับ 338 6241 นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอาร์และเอเวอร์ Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดคลิปเด็ด ๆ จากพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ